ชั่วคราวถึงเวลาหมดบุญเอาสมบัติเอาไปไม่ได้อีกแล้ว ทิ้งเอาไปอีกแล้วไปแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ตัวของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นจริงๆนั้นมีอยู่ภายในตัวของเราตรงนี้นะจ๊ะ อย่าไปแสวงหา อะไรต่ออะไรกัน โดยเฉพาะตอนนี้ มีเทศกาลไหว้พระราหู เป็นเทศกาลสำหรับผู้ที่ไม่รู้นะ เรายกไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องพระรัตนตรัยเนี่ย เขาจะเชื่อเรื่องพระราหูเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขา ให้เอาของดำๆเนี่ย บูชามั่ง เวลานึกเรามันจะได้ดำมืดๆเห็นแต่ไอ้ของมืดๆไอ้ของใสๆไม่ค่อยเห็น ชีวิตมันจะได้มืดๆกันไปเรื่อยๆนั่นเขาไม่รู้อะไรเขาก็พูดกันไปอย่างนั้น แต่เราได้เข้ามาถึงพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย เราอยู่เหนือเทศกาล บูชาพระราหูกัน เราอยู่ในเทศกาลบูชาพระรัตนตรัย มีสามอย่างเท่านั้นเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราก็บูชาแต่พระรัตนตรัยอย่างเดียวเอาใจจรดจดจ่ออย่างนี้น่ะ มีแต่ความสุขสดชื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้นทำกันอย่างนี้นะ ต่อจากนี้ไปก็ให้ตั้งใจ ทำใจให้หยุดให้นิ่งกันทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับท่านที่มาใหม่ก็ทำใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่กลางกาย ฐานที่เจ็ด ฐานที่เจ็ดหลวงพ่อพูดย่อๆนะจ๊ะ สมมติ หยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ สมมติเรานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกัน แล้วนำไปทาบตรงจุดตัด ของ เส้นด้ายทั้งสองขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ตรงนี้แหละจำไว้ให้ดีนะเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านที่มาใหม่ ก็ให้เอาใจมาหยุดอยู่ตรงนี้นะ หยุดตรงนี้ ให้ใจหยุดนิ่งๆตำแหน่งที่เหนือจากจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้ใจหยุดนิ่ง สบายๆแล้วก็นึกถึงเครื่องหมายของใจหยุดใจจะได้มีที่ยึดที่เกาะ ให้นึกเป็นดวงแก้วใสๆใสเหมือนกับเพชรลูก เพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดไม่มีข่วนคล้ายขนแมว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมวงั้นโตเท่ากับแก้วตาของเรา โตเท่ากับแก้วตานะจ๊ะ ให้เป็นเครื่องหมายที่ตั้งของใจเรานะ ให้นึกอยู่ที่ตรงนี้แหละเอามาตั้งตรงนี้ วิธีนึกก็มีเทคนิคเหมือนกันมีกลเม็ดในการนึก ต้องนึกอย่างสบายๆคล้ายกับเรานึกถึงน้ำที่กลิ้งอยู่บนใบบัว หรือน้ำค้างที่ อยู่บนปลายยอดหญ้า อยู่ที่ปลายยอดหญ้า ในยามเช้า เมื่อกระทบแสงอาทิตย์มีประกายเจิดจ้าอย่างไรเนี่ย เครื่องหมายซึ่งเป็นที่หยุดของใจเราเราก็นึกตรงนี้นะ แล้วมันก็มี กลเม็ดที่จะทำให้นึก และเข้าถึงได้เร็วๆก็คือ ต้องนึกอย่างสบาย ให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอนะจ๊ะ คืออย่าไปเผลอไปนึกเรื่องอื่น คือถ้าเราจะนึกถึงดวงเครื่องหมายใสๆใส เหมือนกับเพชรแล้วก็นึกถึงความใสเหมือนกับเพชรนึกถึงเครื่องหมายตรงเนี้ย นึกให้ใส ใจของเราก็ตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางของความใสนะ เอาใจไปหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปเพ่งนะไม่ใช่ไปจ้อง เอาใจหยุดอยู่ตรงเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยอย่างสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ ให้นิ่งๆอย่างสบายทำใจสบายๆใจเป็นกลางๆให้นิ่ง หัวใจหยุดใจนิ่ง อยู่ตรงนั้นนะ หยุดนิ่งถูกส่วนก็จะเห็น เครื่องหมายชัดเจนเลย ชัดเจนเหมือนกับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก ใจนึกถึงเครื่องหมายตรงเนี้ยอย่างสบาย สบายสังเกตดูรู้สึกว่าอารมณ์เราปลอดโปร่ง หัวไม่ทึบ ตัวไม่เกร็ง นิ้วไม่กระดกไหล่ไม่ยก ท้องไม่เกร็งรู้สึกสบายสบายอย่างนั้นน่ะถึงจะถูกต้องนะจ๊ะ ถ้าหากว่า ทั้งที่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังอดไปนึกเรื่องอื่นไม่ได้เลยไม่รู้จะทำอย่างไง จะนึกอย่างนี้อย่างเดียวมันก็ยังจะนึกอีกอย่างคู่กันไปเนี่ย เราก็ต้องภาวนาช่วย ต้องภาวนาว่าสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะจ๊ะ ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยเลย ก็มีเทคนิคอีกเหมือนกันในการภาวนา ต้องภาวนาเหมือนเป็นความสำนึก ลึกๆคล้ายๆเพลงที่ร้องในใจเนี่ย ทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะร้องเพลงแต่เสียงเพลงมันดังขึ้นมาในใจนะ เสียงคำภาวนาสัมมาอรหังก็ต้องดังคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ แต่ให้ดังออกมาจากตรงกลางของเครื่องหมายที่ใส สะอาด ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเราตรงฐานที่7ตอนนี้ท่านที่มาใหม่รู้จักฐานที่7แล้วนะจ๊ะ ใจหยุดตรงนี้ที่เดียวนะหยุดนิ่ง ถ้าฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นก็สัมมาอรหังไปเรื่อยๆถ้าไม่ฟุ้งก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหัง ทำใจหยุดนิ่ง หยุดที่กลางเครื่องหมายดวงใสๆตรงนี้อย่างเดียวเป็นเครื่องหมาย เป็นที่หยุดใจเนี่ยใจจะได้ไม่ไปหยุดที่อื่นแล้วก็ทำใจให้นิ่งๆเบาๆสบายทำใจเย็นๆตั้งใจเย็นนะจ๊ะ คือ หน้าที่เราหน้าที่ของเราฟังตรงนี้นะ หน้าที่ของเรามีหน้าที่ทำใจหยุดกันนิ่งอยู่ตรงนี้เท่านั้น ส่วน ผลที่จะบังเกิดขึ้น ประสบการณ์ภายในที่จะบังเกิดขึ้น ก็ให้เป็นผลพลอยได้ เป็นผลพลอยดี ที่เกิดจากการทำใจให้หยุดนิ่งตรงกลางเครื่องหมาย คืออะไรจะเกิดต่อไปข้างหน้านะเราอย่าไปสนใจว่าอะไรมันจะเกิดอย่าไปอยากรู้อยากเห็นอะไรมัน สิ่งที่เราจะต้องทำเฉพาะหน้า เราทำแค่ ใจหยุดใจนิ่งที่กลางเครื่องหมาย ที่ใส สะอาดเหมือนเพชรลูก ที่เจียระไนแล้วไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาตรงนี้ อย่างนี้แค่นั้นนะจ๊ะ ทำอย่างนี้แค่นั้นแล้วก็ทำใจให้มันหลวมหลวมเหมือนเราใส่เสื้อผ้าหลวมหลวม ใจหลวมหลวมใจอยู่ตรงกลางท้องกลางกายเราอย่างหลวมหลวม สบายสบายนะ ให้สังเกตดูว่าใจหลวมหรือใจมันคับ ถ้าใจคับมันจะอึดอัด ร่างกายมันจะฟ้องมันจะบอกเรา มันบอกเราเราต้องเชื่อนะถ้าร่างกายเตือนเราว่า มันคับแล้วมันตึงมันทึบ แสดงว่าปฏิบัติไม่ถูกวิธีทำไม่ถูกวิธี จะไปโทษเรื่องบุญเรื่องกุศล เรื่องบารมีว่าทำมาน้อยเรื่องอะไรมันจะไปพูดอย่าไปนึกอย่างนั้นนะไม่ใช่ เราทำไม่ถูกวิธีต่างๆทำไม่ถูกวิธีต่างหาก ร่างกายเนี่ยเขาเตือนแล้วเขาบอกแล้วนะ ถ้าเมื่อไหร่เราทำใจมันคับมันจะตึง พอตึงก็เครียด มันทึบมันตื้อมันเกร็งนิ้วยก นิ้วมันกระดก ไหล่มันจะยกขึ้นท้องจะเกร็งหัวมึนซึมหมด นั่นร่างกายเตือนแล้วนะระบบประสาทเตือนแล้วว่าไม่ถูกวิธี อย่าไปดันทุลังทำนะ เราก็ต้องปรับใหม่ ถ้าถูกวิธีเป็นยังไง ใจมันจะหยุดนิ่งอย่างสบายแม้ไม่เห็นอะไรก็ตาม เราจะรู้สึกว่า มันจะเริ่ม โล่งใจ โปร่งใจ สบายใจ ใจจะขยายเหมือนตัวมันพองๆโตๆขยายออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลืนกันไปกับบรรยากาศ อย่างนี้ถูกวิธีนะ แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับตรงนี้นานๆไปเรื่อยๆไม่กำหนดเวลา ไม่กำหนดวันคืน ไม่ห่วงเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของธุรกิจการงานอะไรก็ไม่ห่วง รู้สึกชอบพึงพอใจกับความรู้สึกชนิดนี้ นั่นแหละถูกวิธีแล้วนะจ๊ะจำให้ดีนะ ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ30 ปีพูดมาก็ตรงนี้แหละ ถึงแม้ไม่มีอะไรใหม่ แต่สิ่งที่พูดเก่าๆนี่สำคัญนะ สำคัญที่สุด ถ้าทำหยุดตรงนี้ได้เดี๋ยวจะสอนต่อให้หมดชาตินี้สอน เท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกความรู้เยอะแยะ แต่ทำหยุดนิ่งให้ได้ซะก่อน ถ้าหยุดนิ่งได้แล้วเดี๋ยวสอนต่อเยอะแยะเลยจะเรียนเรื่องวิชาอะไร ในทางพระพุทธศาสนา ไม่ยาก สำคัญตรงนี้ต้องหยุดตรงนี้ให้ได้ซะก่อน เพราะว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จนะจ๊ะหยุดตรงนี้นะอ้าวต่างคนต่างทำกันเงียบๆอย่างสบายๆทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ ตั้งใจนะจ๊ะ ตั้งใจตรงนี้สำคัญ ใจของเรายังอยู่ที่เดิม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะที่หยุดใจของเรามีอยู่ที่เดียว ตรงนี้นะจ๊ะ แต่ที่มันไม่หยุดอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่าความอยาก มันพาใจเราไปที่อื่น ความอยากเป็นสมุทัยบ่อเกิดแห่งความทุกข์ เพราะถ้าหยุดตรงนี้ได้ พอถูกส่วนเข้าเดี๋ยวเราก็จะเห็น แสงสว่างเข้าถึงดวงธรรม เห็นกายในกาย เห็นกายในกาย เห็นกายมนุษย์กายทิพย์พรหมโลกพรหมจนกระทั่งถึงกายธรรม กายธรรม ที่ลักษณะ